สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้ก็เป็นวันที่จะเอาปลามาตากค่ะทุกคน นี่ค่ะ พี่เอาปลามาตากให้มันแห้งสักหน่อยก่อนนะคะทุกคน แล้วก็พี่ก็จะตัดไอ้หัวตัดหางที่เราไม่ใช้เนาะ ที่เราไม่กินเนาะทุกคน แล้วพี่ก็จะเอาเข้าไอ้ช่องแข็งเลยค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าพี่ก็เอามาตากตรงนี้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ไม่ถึงขนาดจะให้แห้งนะคะ FC เพราะว่าเนื้อปลานี่ ถ้าแดดประมาณ 14 องศาแบบนี้นี่ ไม่แห้งแน่นอนค่ะ FC และที่พี่เอามาแขวนไว้อย่างนี้ก็พี่คิดว่า ช่วงนี้ลมมันแรงค่ะ ลมมันยังแรงอยู่เนาะ พี่คิดว่าไอ้แมงวันหัวเขียวไม่จับค่ะ FC และพี่ก็เอามาตากในราวตากผ้านี่เนาะ เพราะว่าไอ้ลมมันจะ ถ้าลมมาแรงๆ นี่นะ ราวตากผ้าของพี่ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ค่ะ FC นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้แมลงวันไม่เกาะนะคะ FC แมงวันก็ยังเกาะอยู่จนพี่ทนไม่ไหวแล้วค่ะ นี่พี่เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้เนาะ แต่มันก็หนาวเนาะ พี่ก็เลยว่าจะคิดว่าจะเก็บแล้วแหละ เพราะว่าไม่ไหวอะ จะมารอยืนปัดแมงวันอยู่ตรงนี้ก็ไม่ไหวเนาะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ แมงวันมันอาจจะจับหรือมันอาจจะเยี่ยวหรือมันอาจจะขี้ใส่ก็ได้นะคะ เราก็ไม่อาจที่จะรู้ได้เนาะทุกคน พี่ก็เลยไอ้ว่าเนี่ยพี่จะกู้เอาไปนี่ค่ะ เห็นไหม กู้เอาไปไอ้จัดการเอาเข้าช่องฟรีซแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าไม่ไหวอะ มันแดดมันน้อยและลมมันก็ไม่แรงเนาะ และมันก็ไม่ได้ช่วยไอ้ปลาของพี่ ให้ปลาของพี่แห้งเลยค่ะทุกคน และก็ไม่หนีไม่พ้นแมงวันจะมาจับค่ะ ก็ไม่อยากจะมายืนอยู่ตรงนี้เนาะ มันก็หนาว โอเคค่ะ FC นี่คือปลาที่พี่ได้มาเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวพี่จะไอ้หันกล้องไปให้ดูนะคะ FC นี่ค่ะ แล้วก็ลม เวลาลมมาแรงๆ อย่างนี้นะคะ ก็แมงวันก็จะไม่จับค่ะ แต่เวลาลมไม่มา แมงวันก็จะจับ และเนื้อปลาก็ใหญ่มากค่ะ เห็นไหม นี่แมงวันมาแล้วค่ะทุกคน พี่จะต้องกู้เอาไปแล้ว แล้วก็เพราะว่ามันก็สะเด็ดน้ำหน่อยหนึ่งแล้วนะทุกคน แต่เมื่อวานนี้ทุกคนก็เห็นว่าพี่เอาราดไอ้อะไรนะ เกลือเนาะ พี่ใส่เกลือใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พี่จะเอาเข้าไปในบ้านกระจก บ้านกระจกก็แดดก็ยังไม่เข้าตอนนี้นะคะ FC ถ้าเอาเข้าไปก็จะเหม็นเปล่าๆ เนาะ เพราะว่าชานบ้านพี่นี่มีเสื้อผ้าตากเต็มไปหมดนะคะ FC ตอนนี้พี่ว่าพี่จะเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนที่พี่ไอ้สับใส่ถุงเลยนะคะ FC ค่ะ FC หลังจากที่พี่เอาปลาหนีไอ้แมงวันมานะคะทุกคน พี่ก็เอามาตัดเป็นท่อนๆ อย่างนี้นะคะ แล้วพี่ก็จะเอาหัวออกค่ะ เอาหัวทิ้งค่ะทุกคน เพราะว่าฝรั่งเขาไม่กินหัวเนาะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ แต่พี่ว่าพี่จะทำยังไงดีกับหัวเนาะ พี่ก็เสียดายนะ น่าจะเอาไว้ทอดกรอบ ทอดกรอบแล้วก็กินกับส้มตำเนาะทุกคน หรือว่าตำแตงเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็พี่ก็เก็บไว้สามตัวค่ะ FC เก็บไว้ในนี้เลยค่ะ เดี๋ยวปิดไอ้นี่ก่อน เพราะเสียงไอ้เครื่องล้างเครื่องซักผ้า พี่เอาเก็บไว้ในช่องแข็งสามตัวค่ะทุกคน โดยที่ไม่ต้องตัดหรือว่าไม่ต้องไอ้นั่นเลยค่ะ พี่จะเอาเก็บไว้สามตัวก็พอ เผื่อพี่อยากจะกินนึ่งเนาะ แต่ว่าไอ้ที่ตัดต้นท่อนนั้นก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะ FC นี่ค่ะ ก็พี่ก็จะตัดแล้วก็จะแยกใส่ถุงไว้เนาะ ใส่ถุงไว้พอแต่ว่าเราจะกินกี่ชิ้นเนาะทุกคน พี่ก็จะเอาใส่ไว้ในถุงถุงหนึ่งเลย แล้วเอาเข้าช่องแข็งเลยค่ะ เพราะว่าไอ้นี่ค่ะ ถ้าทำแล้วมันก็พี่ได้เอาไปตากแดดสักแป๊บหนึ่งเนาะทุกคน ให้เหมือกของปลานี่ อุ้ย ไม่ได้ใส่ถุงมือ ให้เหมือกของปลานี่ออกเนาะทุกคน ออกให้หมด แล้วก็พี่ก็จะเอาเข้าช่องฟิตเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไอ้พี่ไม่เอาเข้าช่องฟิตตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะแห้งเกินค่ะ FC ถ้าแห้งเกินแล้วนี่ ไอ้เจ้าพ่อกับลูกของพี่นี่จะไม่กินนะคะ เพราะว่ามันมีแต่ก้างก็ว่างั้นเนาะ ก็พี่ก็จะให้มันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาเข้าช่องฟิตเลยนะคะ ใส่ถุงนี่ เดี๋ยวก็เอาเข้าช่องฟิตเลยนะคะ FC นี่คือปลาที่พี่ได้ซื้อมาจากไอ้เขาเมื่อวานเนาะ ที่เราไปที่สะพานนั่นกันเนาะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ และก็ขอบคุณมาก ไอ้ FC ไอ้เก่าและก็ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพี่นะคะ FC พี่ขอขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่มี FC YouTube ก็จะอยู่ไม่ได้เนาะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่มีใครกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพิ่ม ก็จะไม่ผ่านกฎของ YouTube นะคะ FC พี่ก็ขอขอบคุณมากค่ะ พี่ก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้หวังอะไรมากมายแล้วแหละ เพราะว่าช่วงนี้ยอดคนติดตามก็นานเหลือเกินกว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ละคนนะคะทุกคน แต่ก็ขอขอบคุณ FC ไอ้ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพี่และมาดูคลิปให้พี่นะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย